แต่เรามาที่นี่เพราะความใหญ่
ใช่ฮะ
โตมโหฬาร
ของมัน คุณว่าใหญ่ไหม
<laughs> พูดไม่ออก มาดูเลยแล้วกัน
ใหญ่ไหม อ่ะดูสิ
โคตรหนักเลยอ่ะโอ้โห
อ่ะดูนะ ดูชิ้นไก่เอาเทียบกับหน้าคุณสิ ใหญ่มาก
ว่าดียอดนักสู้
ใช่นะคะ
<laughs> จะไหวยังไงอ่ะ เยอะมาก โอ้ย
กินทั้งฟองเหรอคะ ดูความฉ่ำนี้นะจ๊ะ
อืมดีเลย
โอ้โห บ้าบอ ทีนี้นะคะเราอยู่กันที่ชลบุรีบางแสนนะคะ และที่นี่คือร้านสเต็กลุงหยิก ปกติหลายคนไม่ได้เห็นเรากินสเต็กเนาะ แต่เรามาที่นี่เพราะความใหญ่
ใช่ฮะ
โตมโหฬาร
ของมัน เดี๋ยวใหญ่แค่ไหนตามมาดูจ้ะ นี่นะคะ เมนูที่เราสั่งมาแล้วใช่ไหมคะโอป้า
ใช่ครับ
คุณว่าใหญ่ไหม
<laughs> พูดไม่ออก มาดูเลยแล้วกัน
ใหญ่ไหม อ่ะดูสิ
โคตรหนักเลยอ่ะโอ้โห
อ่ะดูนะ
โอ้โห
คือ
เฮ้ย
หัวโอป้า
ดูเล็กไปเลย
เลย
โอ้โห นี่ถ้ายิ่งถอดหมวกยิ่งแบบ
ไม่ต้องถอดค่ะ บ้าบอเป็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะเคยเห็นมาเอาจริงสเต็กลุงหยิกนะจ๊ะ
ใช่ครับ ลุงหยิกนะครับ บางแสน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนยังไงดีกันเลยอ่ะ
เอายังไงดี
มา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 
บอกก่อน เอาจริงกินไม่หมดหรอกกินหมด
เริ่มเลย ไม่น่าจะหมด
กินหมด
นะ
ไม่เธอเธอเธอเทียบตัวเธอกับตัวเบอร์เกอร์อะถ้าเข้าไป
ไปหมดจะอยู่ตรงไหน
ก่อน
โอ้โหดิ
ไม่ได้อ่ะ
มาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ดูนี่ดูความหนาของขนมปังก่อน
ดูความหนา ความหนาขนมปัง
รู้จะมาดูน่ากินเนาะ
น่ากิน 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 มาลุยฮะ
เป็นไง
อร่อย อืมซอสดี อืม
บ้าบอ
บ้าบอมาก
เป็นร้านที่ควรมาเป็นหมู่คณะนะคะ
อืม
แต่เอาจริงๆไซส์ธรรมดาเขาก็มี
ไก่อร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ย ของเขาเค็มมากน้ำลายไหลเลย
อุ้ย
ของเขาอร่อยมากเลย
น้ำลายไหลคืออะไรก่อน
รสดีอร่อยมาก
นี่แล้วดูเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายชีสเนาะ
อืม อือหือ
บ้าบอ จะบ้าเหรอ
กินไปเรื่อยกินไปเรื่อย
กินไปเรื่อยๆเหรอคะ
พอดีคุณช่วยผมนะครับ
เหรอคะ เพื่อผมนะครับ
ช่วยยังไงก่อน แม่เจ้า อันนี้ไม่ใช่ mock up นะคะ นี่คือเบอร์เกอร์จริง
ไก่อร่อยมาก
ๆ มันเป็นไก่ทอดใช่ไหม
ใช่โคตรดีเลยอ่ะ
โอ้โห บ้าบอ บ้าบอ แล้วดูชิ้นไก่ เอาดูชิ้นไก่ เอาดีๆ
เหมือนโดนทำโทษเลยอ่ะจริงๆ โอ้โห ตาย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 
ได้ห่อกลับแน่นอน
กินครับกินไปเรื่อยๆก่อน
อ่า กินเรื่อยไป ดูชิ้นไก่ เอาเทียบกับหน้าคุณสิ ใหญ่มาก เห็นใหญ่โตขนาดนี้ อันนี้คือราคา สี่เก้าเก้า
อืม
มีไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะ สามเก้าเก้า ใหญ่กว่านี้ก็มี แปดเก้าเก้า แล้วแต่เลย
แต่ข้างๆเป็นเซ็ตสุดคุ้ม
เอาเหรอ
อืม มีเบอร์เกอร์ตัวหนึ่งแล้วก็มีเป็นแบบเป็นสเต็กไก่หมูอะไรเงี้ย แล้วก็มีมาม่ายักษ์อีกเขาบอกนะในเซ็ตใช่
จริงโห ถ้าเรากินหมดนี้ เราไม่ต้องกินอะไรไปสามวันนะคะ แต่อันเนี้ยเอาจริงสักสิบคนกินไหม
ซึ่งคนเดียวกินก็เกินครึ่งไปแล้วแหละจริง
เธอกินครึ่งนึงเลยเหรอ
สบายลุยไปเรื่อยนะครับ และนี่คือวดียอดนักสู้ ช่วยเต็มที่นี่
โต๊ะข้างๆเราก็สั่งนะ แต่เขามาเขามา
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเมนูยอดฮิตนะของร้านนี้
เจ็ด
เข้ามาเจ็ดคนอ่ะเรามาสองคนไปลุยต่อไปวันดีใกล้ละฝันใกล้เป็นจริงแล้วหายไปชั้นหนึ่งละ
สิ่งนี้นะคะมาเพราะว่าพนักงานจำเราได้ จึงโทรไปบอกเจ้าของนะคะ
แล้วเจ้าของร้านก็ติดตามเราอยู่
ใช่ เขาก็เลยจัดมาให้นะคะ
<laughs> จะไหวยังไงอะเยอะมาก
อันนี้คือเซตแปดเก้าเก้าของเขาจะประกอบไปด้วยถาดนี้
อือหือ
มาม่าผัดจานนี้ และจะเบอร์เกอร์แบบนี้แต่ชั้นเดียว
ชั้นเดียวนะครับใช่แปดเก้าเก้าโคตรคุ้มใหญ่มากๆใหญ่ตกใจอ่ะ
ใหญ่มากจริง
มาสองคนไม่มีทางหมดเลยตอนแรกกะว่าจะเล่นชิ้นเนี้ยไปให้เยอะที่สุดแต่พอมาแบบนี้แล้วโอ้โห <laughs> เดี๋ยวชิมทุกอย่างเลยจัดไปลุยไปว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้
ยังไงคะ
คล้ายๆคาโบนาร่าป่ะ
ไม่นะ
หรือว่า
ไม่รู้ ไม่นะนี่คือไม่รู้
อีกอย่างแล้วไม่รู้มาฮะลุยครับ
คุณลองชิมดูสิรสชาติเป็นไงล่ะ เป็นไง
อืม ผัดมาม่าเลยอร่อยมาม่าต้มยำอ่ะ
โอ้ผัดมาม่าที่แท้ทรูเลยเหรอ
แต่ใส่ชิ้นซอสแบบแซ่บๆหน่อยอ่ะเหมือนมาม่าต้มยำผัดอ่ะอืมอร่อยแต่นี่ฮะมันจะดีตรงนี้
อ
อือหื
ืม
อตรงที่มันมีไข่เนี่ยแหละครับโอ้โห
กินทั้งฟองเหรอคะ
ทั้งฟองครับแต่มันตักไม่ขึ้นฮะเรื่องของเรื่อง
เดี๋ยวนะคะคุณกินอันนี้ไปเอ่อหนึ่งชั้นแล้ว เอายังไงคะคุณ
เราชิมชิมให้มันครบครับทุกอย่างครับผม
ยังไงดีคะคุณ
แต่เส้นมันยืดมากมาลุยฮะ
คุณคะ คุณลุยเส้นไปแล้วค่ะ เมื่อกี้คุณบอกคุณจะกินไข่ แล้วยังไงคะ ดิฉันงงไปหมดตอนนี้
อร่อยดูนี่ด้วยอร่อยมาก
อ่ามาลองอันนี้กัน อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้อนะ เมื่อกี้ที่เรากินชิ้นใหญ่ๆนั่นคือไก่
ใช่
โอป้าจะลองเนื้อใช่ไหม
มา
อ่ะ โอป้าหยิบไป
ลอง โอ้โห
โอเค
โอเคครับ
แล้วเนี่ยนะคะ พอดีคำนะคะ โอ้ เข้ากับชุดเลยเหรอเธอ
เข้าเส้นเลยครับลุยฮะ
เออ เหมือนเธอแต่งตัวมาเพื่อเบอร์เกอร์นี้อะ
อืมอร่อยนะอร่อยเลยร้านนี้โคตรคุ้มอะคุ้มจริงๆให้ของเยอะมากคือความดีที่แท้ทรู
ฮะ อันนี้เป็นพวกสเต็กต่างๆครับ
ใช่นี่สเต็กไก่นะครับนี่มันไก่พริกไทยดำเนาะอร่อย
นุ่มไหม
นุ่มเลยไม่นุ่มมากเพราะเป็นอกไก่ดี
อืม แต่สิ่งที่วดีชอบแล้วกินไปหลายชิ้นมากแล้วคืออันนี้นะคะ
นี่
บ้าบอจังเลยอะ
จริงเขาบอกยังว่ายังไม่หมดนะเขาจะมีให้เราอีกเดี๋ยวรอดูว่าคืออะไร
อะไรอะ มีอีกเหรอ
มาอีก <laughs> กินให้เหนื่อยไปเลยวันนี้ลุยฮะ
เฮ้ย แต่มันอร่อยโอเคเลยเรามาลองตัวนี้
อร่อยคุ้ม
อืม ดีมาก ชีสสุด มาอีกหนึ่งจานที่เจ้าของร้านเขาจัดให้ลุงหยิกเขาจัดให้เรานะคะ
มาเรามาสู้กัน ใช่ครับ ลุงหยิกจัดมาให้เราครับอภินันทนาการจากลุงหยิกครับมา
ดูจ้ะ
มาทั้งแหลกแบบนี้เลย
โอ
บ้าบ้อ
ยนี่คือไฮไลท์ของที่ร้านเขานะครับนี่โอ้โหร้อนๆมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปฝากญาติๆเรานะคะ
ใช่ครับนี่มากัดดูกันเลยนะฮะลุยครับ
อันนี้เราฉีดสเปรย์เรียบร้อยนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ อร่อย ร้านนี้เข้มข้นมากๆจริงๆ ของดี work มาบางแสนร้านนี้ห้ามพลาดจริง
ดูความฉ่ำนี้นะจ๊ะ
ๆอืมดีเลย
ยังไงถ้าเกิดแวะมาบางแสนนะคะ มาลองชิมดูได้นะคะ สเต็กลุงหยิก
รับรองเลยว่าคุ้มและเด็ดจริงๆ กับราคากับของที่ได้ โอ้ ตกใจมากงง ลุยฮะ จากลุงหยิกครับ สุดยอดมากโคตรเฉียบเลย
ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วคอมเมนต์มาหาเราด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ ครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวร้านต่อไปกันครับ ใหญ่มาก